เอาอาหารมาให้นกกินค่ะ ที่ Sempach Sempach ประเทศ Switzerland ค่ะ โอ้ย บินโฉบหัว ว่าสิถ่ายรูปก่อนจักหน่อย นกกะแล่นมาหาก่อนค่ะ ก็เลยเอาอาหารให้กินก่อนค่ะ ระวังนะคะ ระวังค่ะ อย่าตีกันค่ะ อย่าตีกัน เออ อย่าตีกัน หมดยัง ตัวนี้คือบ่ลงไป ลงไป พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูก โอ้ย อย่าเหยียบกัน อย่าเหยียบกัน นกจำหน้าได้ค่ะ มาถึง แล้วก็ได้เซลฟี่ นกมาดึงถุงอาหาร พอละลูก พอละ ไป กลับรังกลับบ้าน โอ้ย จิกหัวกัน <laughs> ท่านผู้ชมคะ นกจิกหัวกันกินค่ะ <laughs> โอเคเด้อ สวัสดีค่ะ